เขาเจ้าเขาก็เลิกงานบอกกูเอ้ยนี่นะทุกคน
โอ้ยคือเกินแท้บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนี่
รถส่งพนักงานหมดนี่
โรงงานเพิ่นคือดีแหละทุกคน
โอ้
นี่เบิ่งเอานี่
พระเจ้าส่งพนักงานได้นี่
ส่งเลยรับส่งพนักงานนี่
เท่าแก่เมืองไทยทำไมมันใจดีอย่างนี้
สิบห้าคัน
รถส่งพนักงานอะนะ
แม่
เอาสบายดีบ่กุ้ง
สบายดีสบายดีสบายดี
ไปไป มันนี้ก็จะพาทุกคนมาเบิ่งเนาะความสะดวกสบายเนาะ
อ๋อเขา
ไทยนี่แหละบ่กุ้งแต่ว่าช่วงนี้มันก็อยู่ในช่วงที่การ ปรับปรุงเนาะ ปรับปรุงถนนหนทางทุกคน
อ๋อนี่ได
เออปรับปรุงใหม่
โมเมนต์เพิ่นสิเฮ็ดโมเมนต์เพิ่นสิเปลี่ยนท่อน้ำประปาใหม่บอกเขาว่า
โบลู่กันมาบอกโอ้ยเขาเจ้าเขาก็เลิกงานบอกเอ้ยนี่นะทุกคน เลิกการเลิกงานเนาะคนเฮาเนาะ
แม่นแม่นนี่คือชีวิต
จาก
ชีวิตคนขายแรงงานอยู่ที่เมืองกรุงเนาะก็สิประมาณนี้แหละ
ชีวิต โอ้ประมาณนี้แล้วบอกป
แม่นแม่นจักสิคนไทยคนลาวคนเขมรคนพม่าก็สิประมาณนี้แหละแม่นแม่นแม่น
ครบเนาะครบครบครบ พูดง่ายครับเอา
มีครบทุกสัญชาติ
ที่ว่ามาอยู่นี่เนาะ
แม่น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 
อยู่เมืองไทยเนี่ยเนาะ ไม่ลบเขาเจ้าได้จัน
ข่อยย่างถือเล่นอยู่ได้ข่อย
ถึงเล่นบ่เจ้าอย่าง
ถือเล่นได้ข่อยย่าง
เออเออเขาเจ้าลงมาประตักอันนี้เฮ้ย เมืองไทยเขาเจ้ามีแต่ปรับปรุงอย่างเดียวเนาะ
แม่นแม่น
ปรับปรุงตลอดนะ
เอากูเหรอว่ายมาวัดเจดีย์เถอะนี่
เมืองนี่ โอ้โห บ้านเจดีย์เลยเหรอ
โอ้คนคือหลาย
อ๋ออย่าเพิ่งขึ้นไปอย่าเพิ่งขึ้นไป
ข่อยมุนรถได้ข่อยเลย
ขึ้นไปเลยบ่
มุนรถแล้ว เอาเลย
พระเจ้าฮักก็เลิกงานเนาะ
เอาเลยงานเข้ามานั่งเอางานเข้าก็ได้
เลิกงานเลิกการนะทุกคนอันนี้สิพาคือคนนี่ขึ้นไปเบิ่งสะพานพระเจ้านะ
แม่
สะพานบ้านเมืองเมืองเพื่อนนี่เป็นจังไทย
โอ้พูดบอแล้ว
เนาะ ความสะอาดสะอาดใช่ พระเจ้าฮักก็เลิกงานยังวะ
แตกโยโย่แล้วเนาะพันหมดเลยว่ะ
เออ <laughs> ฮักก็เลิกงานเนาะมันก็ธรรมดาแหละเออ
ว้าวดังไรก็อย่ามีตกใจกันแล้วเนาะ
มันก็ก็หิยานเจ้าบุญละพอ ไปไปขึ้นไปไป
ไปเลยนะ
สาวเลย สาวจะเมียเขา
สาวเล่าวะ
บูฮู้กันได้บ่ผม เออ
ครับ โอ้ พบเจริญ
มันคักแล้วนะก็ยังมาบ่
สุดอะไรวะความเนี่ย
โอ้ไฟแสงสีสว่างสบายอย่างนี้ทุกคน เบิ่งนะบอกว่า นี่มันสุดยอดไปแล้วบอกว่า
ประเทศไทยประเทศไทยเมืองแห่งศรีวิไลทุกคน
มันเกินไปแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะคันว่าเว้าดังมาก็ได้คันว่ามาเว้าในที่แบบ นัก ข่อยบ่ได้เป็นแนวนั้นดอกข่อยก็ได้อันนี้คือการแสดงของข่อย
ไม่การแสดงอะสิ จะบริตกใจหรือบ่บอกผม
โอ้ย จะตกใจเลยนะข่อยก็อายก็เจ้ากันได้ข่อยห้องนี่ก็ได้ข่อยก็ได้
เอ อ เพราะว่ายังบอกเขาเจ้าลายเนาะบางไหนเขาจะหาก็เลิกงานเลย เขาหาก็เลิกการเลิกงานมาโอ้โห
ไปมาพี่
เขาเจ้าก็เลิกงาน
พระเจ้าพระเจ้าก็ยังแน่คอย คอยก็มีความอายไปได้ขออะไรให้เราคอยเห็นคลิปไปเบิ่งนี่ก็ได้ โอ้
เบิ่งเลย
ทำไม แสงแมงเมาบอกว่าคือหลายกันกระดอแท้นี่
โอ้โห
โอ้ยคือเกินแท้ บ้านเพื่อนเมืองเพื่อนนี่ สุดยอดอะไรทุกคน
มันเกินไปแล
มันเกินไปแล้
้
้
ว
ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกว่ามาเป็น
รถบัสรถบัส
ส่งพนักงานหมดนี่
รถบัสเขาเอิญเนี่ยรถเอิญรถมี่นี่นี่
รถเมล์แล้ว
เออ
บอกว่ารถส่งพนักงานเขาเจ้า
แม่น่าจะแม่เนาะเขาว่าน่าจะเป็นรถส่งอุ้ย
เฮ้ย
เห็นบ่เห็นบ่
ปอโคือขักแท้บอกคุณ
บ่ โอ้ยชุบเจ้าเบิ้ง
รถส่งพนักงานหมดนี่
โรงงานเพิ่นคือดีแหละทุกคน
โอ้เอาเลย
บัตรโรงงานคนนี้ด่าคู่มือคู่มือ
เออกันพอแล้ว
มันจะเกินไปแล้ว
อ่า
นี่เบิ่งเอานี่
พระเจ้าส่งพนักงานได้นี่
ส่งเลยรับส่งพนักงานนี่
โอ้คือดีแต่ว่าจักคันบ่เนี่ยบ่
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยเจ้าอย่านับเขาแล้วพูดพูด
โอ้
สองสี่หกแปดสิบแล้วสิบขั้นแล้วนี่
แม่นมาเลยเหรอ เออบ่บ่บ่ยังมาเบิดเลย ยังมาเบิดเลยลายยังเลย
โรงงานนี่เขาว่านาบ่ต่ำอยู่ประมาณห้าพันคนเขาว่า
โอ้โรงงานประเทศไทยคือสิดีแท้บ่บ่คงฮะ คือสิดีแท้โรงงานเพิ่น
ดีแล้วเนาะโอ้ยมันก็ มันก็ถือบอลดีมันก็ดีดอกบอลแนว
ส่งพนักงานโอ้
เออ มีหมดไว้
มีเป็นสิบกว่าคันด้วยบ่คง
เกือบเศร้าโตเศร้ากว่ากัน
โอ้โห
เป็นมาได้ละไฟม่วงๆแดงๆฟ้าๆจิ๋วๆ
เขาแค่คนไทยคือจิตใจดีครับแท้
มันก็ดีเป็นบางคนลงเมาเนียว
แนวนั้นบ่บ่คง
เฮ้ย
อ่าทิศ
มันบ่มีดอกว่ามันสิดีไปเบิดน่ะ เจ้าก็ขึ้นเบื้องที่บางคนน่ะ บางคนมาเห็นงานผมตกงานกันเยอะแยะมีเยอะแยะไป
เพื่อเจอบนดีก็ดี
แม่น
เจอบนดีปกติอหลีนะ
แม่นแล้ว
รับส่ง
รับส่ง
ไปรับตอนเช้าไปรับตอนแรกไปส่ง
เบี้ยขยงเบี้ยขยัน เพื่อเพื่อเศร้าห้องให้อยู่อีกเบาแนว
มันคือจะเกินแท
โอ้ย
้
ถ้าถึงให้จ้างดีอันนี้ก็ถ้าถ้าพูดถึงให้จ้างดีก็ดีใจน้ำนะ
โอ้
แต่ถ้าแบบ
มันเกินจริงๆทุกคน บ่เคยพ่อกระสร้างเห็นพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาแก่คือสิมาดีคักดีเนี่ยแท้
โอ้ยดีดี เราคือเบิ่งที่คนลังไหลมาลังไหลมา
โอ้ทิศเถอะ
อู้รถ
เมืองไทย
มันอยู่หลายซอยได้เปล่า
เมืองศรีวิไลแห่งลีเนาะ
แม่นแม่น
บ้านเมืองเพิ่นเจริญแห่งลีทุกคน
เดี๋ยวเลย
บริษัทจะ ดีแห่งลี ปอ
จะเห็นยังบ่บ่ จะเห็นยังบ่
ยัง
ทางคนยางในมุงหลังคาให้นะ
อะไรเลย
เว้ย
ที่จะ เท่าแก่เมืองไทยทำไมมันใจดีอย่างนี้
คนไทยเพิ่นมีพรหมวิหารสี่อย่างที่ว่านั่นแหละ
คนไทยหัวใจพรหมวิหารสี่
แม่นแม่นแม่น
รับส่งพนักงาน
รับส่งพนักงานหุ่นไปยูเทิร์นโค้งครับไปพูด
หรือว่าหรือเพิ่นคิดว่าพนักงานนี่เฮ็ดงานเมื่อยแล้ว
ผมเรียกว่าชี้นำให้เบิ่งหนึ่งสองสาม สามขั้นแล้วไปนี่สี่ สี่ขั้นแล้ว ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้แค่รถสองแถวได้สิบคันนี่ สิบห้าคัน
รถส่งพนักงานอะนะ
แม่น
สิบห้าคัน
แม่น
ปอดทิศฮะ
รถทั่วอีกคันหนึ่ง
รถทัวร์ก็เต็มคัน
เต็ม
โอ้
สองสั้นนี่รถทั่ว
ไปรับไปส่ง
แม่น
หัวเราแก่เพราะจิตใจดีหักใจดีแน่แท้
เบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งเอา อันนี้แค่แค่อยู่เขตนครปฐมนี่นี่
คนไทยหัวใจพรหมวิหารสี่
เออ
รับส่งพนักงานเพื่อนอาจจะเห็นว่าพนักงานเนี่ยทำงานในเพื่อนเมื่อยแล้ว
แม่นแม่น
ทำงานในเมื่อยล้าพอแห้งแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ก็เลยแบบอาสารับส่งให้ซะ
แม่นแม่น
เพื่อจะได้ให้พนักงานเนี่ยมี พูดง่ายลดแรงเมื่อยลงเพื่อจะได้ให้ทำงาน
แม่น บ่ต้อง แล้วก็บ่ต้องแบบว่าต้องไปอุกใจว่าพูดไปเฮ็ดงานอยู่นำเจ้านี่ ข่อยสิเมื่อแนวใดข่อยสิมาแนวใด บ่ต้องนี่
ตัดปัญหาอีกเลย
เพอเพอนี่ไปส่งนี่ เฒ่าแก่เช่าห้องให้อยู่อีกนี่
โอ้
ถือบ่ดีนั่น ถือบ่บ่ดีนี่ห่วย
ยากกันเลยเนาะ
เฮ้ย เออ เนาะ
มันกันแล้วแต่กันเลยเนาะแล้วแต่กัน
อ้าวก็แล้วแต่
แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่มันมันหนาคิดนะ
แม่นแม่นแม่น
ก็คือแบบ เขาแค่เนี่ยคือแบบรับส่งพนักงานเพราะอยากให้พนักงานเนี่ยทำงานมีสิทธิภาพ
แม่น
ดีแล้วก็ให้เพื่อให้พนักงานอยู่ดีกินดีว่าซั่นเถอะ
แม่น
เพื่อลดแรงแบบ ในการเดินทาง
แม่น
ก็เลยแบบอ่ะ ไปส่งไปเลย จบๆเลยไปรับไปส่งจบ
จบเลย จบ
โอ้ดีครับดีนะ
เรื่องรถเรื่องล่าบ่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวไปส่งให้ ตัดปัญหา
อันนี้มาเห็นแบบถูกนะเขาบ่ได้ตั้งใจแบบว่าที่นี่หรอกทุกคน
แม่นแม่นแม่น
แต่ออกมาเห็นแล้วเอ้ยมันกะเออ มันกะสุดคือกันนะ
แม่นสุดสุด
ว่าเอ้ยมันดีนะ
ว่าเฒ่าแก่เพิ่นนี่เฮ็ดแบบเอาใจลูกน้องสุดอะดีว่ะ
แม่เอาเราใจดีอะไรทุกคน
ก็คือแบบ
อ๋อ
ค่าค่าส่งค่ารถค่าหยังเพิ่นเคลียร์ให้เบิด
เชื่อเบิร์ดรับส่งทุกอย่าง
บ่คิดว่าได้ แม่
เพอเพอค่อยว่าอาจจะมีแบบบริการเลี้ยงเข่าจะคาบสองคาบแล้วไป
ค่อยว่าน่าจะมี
ถ้าส่งบริการดีปันนี่
ว่าน่าจะมีว่ะ
โอ้ อันนี้มันสุดยอดเลยลีว่ะ
สุดยอดอะไร
ค่อยว่าต้องมีเลยบอกคุกนะ เพราะยัง ขนาด ไปส่งพนักงานนี่เป็นสิบกว่าคันสิบห้าคันสิบหกคัน
แม่นแม่นแม่น
คอยเอาเรื่องบริการเรื่อง กินข้าว
เรื่องสวัสดิการนี่ยังจังอย่างนี่เพราะว่าตรงมีแม่น
สวัสดิการดีๆนี่ ต้องมีแน่ เพราะยังเอาหนึ่งเดียวได้เห็นก็คือสิบกว่าคันแล่นออกมาแล้ว
เอาใจลูกน้องเลยนี่
แม่นเอาใจลูกน้อง
เอาใจคนขายแรงงานเลยนี่เอ้า
แม่นถ้าเจ้าเอาเป็นคนต่างชาติเนี่ยเจ้าไม่เห็นงานอยู่กับเพิ่นนี่ เจ้าจากสิออกนี่เจ้าคิดนักเลยได้ค่อยว่า
ว้าย
พอยังพอเท่าแก่ดีปะนี่
โอ้ยดีเนาะดีเกินน่ะนะ
ดีบ่ดีก็จนว่า ไปหลับไปส่ง
แม่น
ดูแลอย่างดี take care พนักงาน
แม่นแม่นแม่น
มีสวัสดิการดีๆให้
แม่นแม่น
มันเกินไปแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นกับโรงงานนี้
เอาทุกคนคลิปนี้กับประมาณนี้แหละกันครับผม
แม่นแม่นแม่น
กับผมมีอย่างไรก็แค่มาเล่าสู่กันฟังเห็นโดยบังเอิญว่าพนักงาน
ว่า โรงงานโรงงานเพิ่นคือดีแท้
โรงงานที่ว่าเพิ่นเห็นงานอยู่เนี่ยมันคือดีแท้มีการแบบสวัสดิการส่งพนักงานถึงที่พัก
แม่น แม่นแม่นแม่น
จนว่าปลอดภัย
แม่น
เป็นอย่างดีนะถือว่าดีหลายนะ
แม่นแม่น
บริษัทใหญ่ๆแบบนี้ถือว่าสุดยอดคือกันนะ
แม่นแม่นแม่น
อ้าวคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ละกันมาโค้งขอกล่าวคำว่า
แม่นแม่นแม่น